เอาเต็มที่แรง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 ๆไม่ เออ
ยกเมื่อกี้สู้คู่ขี้สูสีนะแต่เขาจะให้มวยเดินนะมวย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่เดินเขาพยายามที่จะอยากจะต่อยเพื่อเอาที่ชัยชนะ
ตรงตรงเข้า
ถ้าถอยแล้วไม่ต่อยถอยหนีถอยหนีคือ มันไม่ได้ได้คะแนนเออต้องต่อยถอยแล้วต้องต่อยต่อยแล้วหนีต่อยแล้วหนีเนี่ยคือได้
บังคับตรงเข้า
ไม่ใช่เต้นหนีอย่างเดียว โยกซ้ายโยกขวาหาจังหวะเต้นไปหาจังหวะออกต่อยไม่ใช่เต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อย
โยก
เออต่อยแล้วออกไปต่อยแล้วพลิกออกไปอย่างนั้นคือเขาเรียกว่าขาขยับ อย่าผมกอดต่อยแล้วจะเข้ามากอด ใส่ซ้ายขวา โดนแล้วสองหมัดแล้ว
ใส่ต้องโต้เยอะๆอย่ารับ อย่ารับอาวุธโต้ไปเออเข้าโต้ไปต้องโต้พยายามโต้ออก อย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะถอยครึ่งวงกลมนิดเดียว อย่าถอยเยอะ แม่บอกเนี่ยไม่ให้ถอยเยอะแม่ก็ยังบอกอยู่เนี่ยใช่ไหม เออหมัดหน้ามีกระแทกทุกคนเออ เออ ลอยไปเป็นหมัดชุดเยอะๆทำหมัดชุดเยอะ
หมัดคู่ดูแล้วยังไงวะ เป้ายับเป้าว่างอะตรงไหนว่างยับ บล็อกไปเลยยับ
การเตะติดมานี่มีเดิมพันทั้งคู่
อืม
ไม่รู้ว่าตอนนี้สูสีเลยแหละ แต่สมัยก่อนเนี่ย อาจจะขาดหน่อยตัวนี้สูสีแล้วแหละ
ออกอาวุธหน่อยขยันออกอาวุธหน่อยเออ
เริ่มเป็นกันไง ซ้อมก็จะเป็นสายตาสายเตอ เออ นอน
ตรงนี้ถ้ามีฮุกตามเนี่ยสวยเลยนะเนี่ยฮุกตามตรงตามน่ะต่อยล่างฮุกบนตรงบนน่ะหรือตรงล่างก็ได้ไม่ใช่ตัวโดนเขาจะต่อยแล้วปุ๊บแล้วออกมาไม่ได้ประโยชน์ จังหวะหลายๆหมัดถ้าโดนแล้วต่อยต่อเนื่องเลย ถ้าไม่โดนหาจังหวะต่อยใหม่ถ้าโดนแล้วตึ๊ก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 ไปไปเป็นชุดยิ่งดี ไม่ต่อยโดนแล้วออกมา เออโดนไม่โดนต่อยไปก่อนพยายามต่อยไปก่อนทำไมอย่าต่อยหมัดเดียวไหมบอกนี่เนี่ยบอกทั้งสองคนนะไม่ได้บอกใครนะ บอกทั้งสองคนนะเนี่ย หาจังหวะต่อย เออเออเนี่ย เนี่ยตั้งโดนแล้วถอยออกมาทำไมไม่ต่อเนื่อง ตึ้ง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  ตบ